สวัสดีครับผมป้องนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์แคมปิ้งไม่ใช่อุปกรณ์แคมปิ้งหรอก แต่เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับการแคมปิ้งนะครับที่ทุกคนอาจจะไม่เคยคิดถึง ผมเองเนี่ยก็ไม่เคยคิดถึงมันมาก่อนนะครับ จน ผมมีโอกาสที่ ต้องใช้มันนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แต่ว่าผมรู้ว่าผมต้องการอะไร ก็เลยสั่งมาก่อน สิ่งนั้นก็คืออันนี้เลยครับ นี่ครับ อันนี้คือ ผ้า คลุมเบาะท้ายรถอะนะครับ เล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วกัน ก็คือมันมีครั้งหนึ่งใช่ไหมครับที่ผมพาหมาบ้านผมนะครับที่โชว์ไปเที่ยวนะครับ แล้วผมก็ให้มันอยู่ที่เบาะหลัง แล้วมันก็เละมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เบาะหลังผมมันก็เละตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเวลานั่งคาร์ซีทนะครับ ก็จะกินแบบมันจะมีของลงไปอยู่ข้างใต้อะทุกครั้งที่เราแบบถอดคาร์ซีทเข้าออกก็จะสกปรกมาก ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยทำยังไงดี ก็ควรจะซื้ออันนี้มานะครับ แล้วเอาจริงๆ หลายๆ ครั้งนะครับ ถ้าเวลาผมไปโซโล่หรือผมเห็นเพื่อนๆคนอื่นเนี่ย ถ้าเกิดรถอาจจะไม่คันใหญ่มากนะครับ ก็จะเอาพวกอุปกรณ์แคมปิ้งอ่ะวางไว้ที่เบาะหลังหน้า ผมเห็นมาจากหลายคนเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันสกปรกอ่ะ แล้วมันก็ทำให้เบาะหลังเนี่ยสกปรกไปด้วยนะครับ ไอ้ตัวผ้าคลุมเนี่ย ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเฮ้ย มันเป็นสิ่งที่ทำไมเราไม่เคยคิดมาก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่รถดูว่ามันใช้ได้จริงตามที่ผมคิดไว้หรือเปล่า นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งชุดที่ผมสั่งมา มี ผ้าคลุมเบาะหมานะครับ แล้วก็พวก ผ้าปู ต่างๆ ที่แบบว่า ตรงเท้าอ่ะ ของผมก็มีนะครับ จริงๆมีอยู่ในรถอยู่แล้วนะครับ ที่เขาแถมมาให้ตั้งแต่ตอนที่ซื้อรถอ่ะ แต่พูดตรงๆ ผมว่ามันแบบ ผมโยนมันทิ้งไปอ่ะ เพราะว่าปัญหาที่ผมเกิดขึ้นนะครับ ก็คือแผ่นนี้ผมพูดถึงแผ่นนี้แล้วกันนะ แผ่นนี้ มันอยู่ตรงที่เราขับรถนะครับ เวลา ขับไปขับมาแผ่นนี้มันเลื่อนนะครับ ผมเห็นยี่ห้อนี้เขาโฆษณาว่า ข้างใต้เนี่ยเขาจะเป็นแบบ เกาะกับพรมทำให้มันไม่เลื่อน ซึ่งเอาจริงๆ มันอันตรายมากเลยนะครับ ไอ้อันที่แถมมากับรถเนี่ยที่เซลล์เขาแถมมาให้ผมเนี่ยไม่ได้ว่าเขานะ เพราะว่าผมไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรหรืออะไรอย่างนี้นะครับ คือบางทีเวลาผมคลิกดาวก็คือผมเหยียบคันเร่งมิดเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันเหมือนมันเลื่อนเข้าไปอะแล้วมันไปเกี่ยวแล้วมันไม่เด้งขึ้นมาคือคันเร่งมันคาเลยอ่ะผมมาตกใจหลายรอบต้องเอามือลงไปดึงขึ้นมานะครับ ก็เลย ท้ายที่สุดก็เลยเอาออกไปนะครับเพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัย ครั้งนี้เราหา อันนี้นะครับผ้าคลุมเบาะก็เลย สั่งมาลองทั้งหมดเลยดีกว่ามาเดี๋ยวเราไปใส่ที่รถกัน นี่มาดูก่อนเลยนะครับอันนี้นะครับก็คือของที่มาพร้อมกับรถที่ผมพูดถึงเดี๋ยวหยิบมาเทียบให้ดูก่อน อันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกันว่ามันต่างกันยังไง2อันนี้ผมมันมียี่ห้อป่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะโดนว่าไม่มีมันปั๊มว่า Everest นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลย นี่นะครับถ้าเทียบกันก็คือ <laughs> อย่างแรกแล้วกันผมบอกแล้วกันอันเนี้ย คือยาง แข็งๆหนาๆนะครับถ้าเทียบแล้วอันเนี้ยสำหรับผม จะบางกว่าเบากว่าแต่ก็ดูแข็งแรงนะครับแล้วก็ได้ความรู้สึกพรีเมียมกว่านะครับด้านหลัง อันเนี้ย รู้เลยว่ามันจะเกาะอยู่กับพรม ไอ้นี่ก็เป็นหมุดมันควรจะยึดกับพรมนะครับแต่มันไม่ค่อยยึดแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยใช้นี้นะผมอ่านมาแล้วมันยึดอ่ะก็เดี๋ยว ลองเอาไปใช้ดูก่อนนะครับคือที่จริงอ่ะอย่างที่บอกที่จริงแล้วอ่ะผมไม่ได้คิดจะเปลี่ยนตัวผ้าปูในรถนะครับที่อยากสั่งจริงๆอ่ะก็คือตัวผ้าอันนี้นะครับที่เป็นแบบพอดีสำหรับเบาะของรุ่นรถที่ผมใช้ซึ่งก็คือ Ford Everest นะครับแล้วก็ผมดูในเว็บเขาก็มีขายพวกนี้ด้วยผมก็เลย ไหนๆแล้วก็สั่งมันมาพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ เบื้องต้นต้องบอกว่าประทับใจดีนะมันก็ ดีอ่ะ ดีกว่านี้สำหรับผมนะครับไอเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนผมใช้เนี่ยเกือบตายถ้าฝั่งคนขับผมอ่ะคือผมไม่ใส่เลยนะ อันนี้ไวๆแค่เทียบให้ดูไวๆนะครับเพราะสิ่งที่อยากพูดถึงจริงๆคืออันนี้ มาอันนี้เดี๋ยวผมใส่รถเลย คือต้องบอกว่าที่พรมที่มาเนี่ยสำหรับฝั่งคนขับนะครับ ของไอ้ยี่ห้อนี้มันจะมีตุ่มล็อกอันนี้นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันจะทำให้เวลาที่ ใส่เนี่ยแผ่นเนี้ยมันไม่ขยับนะครับเราก็แค่กดล็อกลงไป นี่แบบนี้นะครับมันก็จะ ขยับไม่ได้แบบนี้ผมมั่นใจว่าขับแล้วมันจะไม่เลื่อนนะครับไม่ไปเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ของผม ปูเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา ปูแผ่นนี้นะครับซึ่งเป็นแผ่นที่ <laughs> ซื้อมาเพื่อการนี้เลยนะครับอันนี้คือ แผ่น ปูรองเบาะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือมัน เหนียวอ่ะคุณ มันเหนียวนะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามันล็อกยังไงบ้างเพราะผมก็ไม่เคยใช้นะครับ ถ้าเท่าที่ดูเนี่ยนี่นะครับ เราก็เอา ตรงนี้ นี่นะครับ พันเข้าไป แค่นี้ ครับง่ายๆแล้วก็ จะดึงให้ตึง นะครับนี่ เมื่อจะตึงขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ไปใส่ข้างหนึ่ง นี่ แวบ นะครับ เราก็ รูดให้ตึง เท่าที่จะตึงได้ แบบประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็เอาขึ้นมาเกี่ยว อย่างนี้เลยง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เกี่ยวฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ในกรณีที่ เราจะเอา น้องหมาเราไปนะครับถ้าไม่สำหรับผมนะครับ ก็คือปูแค่นี้เลยนะครับแล้วก็เอาของมาวาง นะครับก็ วางได้เลยไม่ต้องกลัวว่าเบาะเราจะเปื้อนนะครับ ก็คือเราอยากจะวางไปได้เลยนะครับเบาะก็จะได้ไม่ขาดไม่เป็นรอยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของผ้าผืนนี้นะครับ ถ้ามีน้องหมาเราก็แค่เกี่ยวนะครับหมาจะได้ไม่ตกก็จะอยู่ในนี้แต่ว่าเอาจริงๆนะครับผมว่า ถ้าเพื่อนๆมี Ford Everest เหมือนผมนะครับผมไม่เกี่ยวกับ ตรงนี้หรอก ผมว่าปลดสุดนะครับข้างบนเนี้ยมันจะมีที่แขวน วันนี้เลยดีกว่า ง่ายไม่ต้องมาปลดไปปลดมานะครับ แล้วก็ขึ้นมากั้นสูงด้วยแบบนี้ ดีกว่า นะครับขึ้นไป ขึ้นได้ไหม ครับ ประมาณนี้ นี่นะครับก็จะ ขึ้นมานั่งไม่เป็นรอยกับเบาะของเราเอาลงทำไมล่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจนะครับแล้วก็ถนอมรถด้วยนะครับก็คือผ้าปู น้องหมานะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับอันนี้คือใช้ได้หมดนะครับไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีหมามีแมวขึ้นนะครับผมว่าหลักๆก็คือเราต้องการที่จะปกป้องเบาะของเรานะครับไม่ให้มันเสียหายนะครับเราก็ซื้อผ้านี้มาปูนะครับราคา ไม่กี่บาทอะเนี่ยผมแปะไว้ให้ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ หมาก็ขึ้นได้นะครับ เวลาเราขนของเราก็ขนของได้นะครับ โดยที่เบาะเราไม่เสียหาย แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเกิดฝนตกนะครับ ของเราเปื้อนโคลนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเวลารีบเก็บนะครับ เราก็สามารถยกใส่ได้เลย ก็ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นอีกคลิปที่เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ เพราะว่า ร้อนมากเลยวันนี้ นี่ขนาดเป็นเดือนธันวาคมนะครับไม่รู้จะร้อนอะไรนักหนา สวัสดีครับ